คุณพ่อคุณแม่คะเราทำสิ่งนี้เพื่อลูกของเรานะคะให้ความร่วมมือนิดนึงค่ะ
ครับ
นี่ค่ะต้องอย่างนี้ค่ะค่อยๆนะคะ
อ๋อ
ดันเข้ามาค่ะเข้ามาอีกค่ะ โทษนะคะ ค่อยๆนะคะ เข้าไปอีกค่ะเข้าไปอีกเข้าไปอีกค่ะคุณพ่อเข้าไปอีกค่ะ เข้าไปอีกค่ะ อุ๊ยเป็นอะไรคะ
ฉันรู้สึกคลื่นไส้ค่ะขอตัวก่อนนะคะ
อุ๊ย
เอาแล้วทำไมไม่ขอรอบใหม่ล่ะครับ
คุณที่คุยโทรศัพท์นั่นนะคะ
ครับ
<laughs> คุณนั่นแหละค่ะเดี๋ยวขอเชิญออกมาสาธิตด้านหน้าเลยนะคะทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณแม่ด้วยนะคะเชิญเลยค่ะ <laughs> ขอเสียงปรบมือให้อาสาสมัครหน่อยค่ะ
ได้ครับเชิญครับ
เชิญเลยค่ะ
ไป
ท่านี้นะคะเป็นการบริหารร่างกายแล้วก็บริหารกล้ามเนื้อคลายการเป็นตะคริวด้วยนะคะใช้มือค่ะใช้ตรงอุ้งมือตรงนี้นะคะ ค่อยๆนวดไล่ตั้งแต่ข้อเท้าขึ้นไปค่ะ จนถึงหัวเข่านะคะแล้วก็ไล่ลงมาทำทั้งสองข้างเลยค่ะเอาละค่ะต่อไปค่ะเดี๋ยวเรามานวดหลังกันดีกว่าค่ะคุณพ่อนะคะขอเชิญนั่งที่ด้านหลังคุณแม่เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราจะใช้อุ้งมือเหมือนเดิมค่ะทั้งสองข้างนะคะค่อยๆนวดไล่ไปตรงกล้ามเนื้อข้างกระดูกสันหลังค่ะ
อ๋อ
ทนหน่อยสิจะให้หายเมื่อยก็ต้องนวดแรงนิดนึง
เอาละค่ะมาถึงไฮไลท์ของเราแล้วนะคะนั่นก็คือการนวดหน้าอกค่ะซึ่งคุณแม่นะคะจะทำหลังคลอดเพื่อกระตุ้นน้ำนมและก็ไม่ทำให้คัดเต้าค่ะ คุณพ่อยกมือขึ้นมาเลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะใช้ปลายนิ้วสัมผัสเบาๆของเราค่อยๆนวดหน้าอกให้คุณแม่ค่ะโดยการช้อนเข้าไปที่ใต้รักแร้เลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆนวดวนจากด้านนอกเข้าสู่ด้านในนะคะแล้วก็ลงมือนวดได้เลยค่ะ เบาๆมือนะคะนั่นค่ะกระซิบข้างหูคุณแม่นะคะว่าผมรักคุณ
ผมจะเริ่มแล้วนะ
ต่อความรักนะคะ ทำอะไรคะเนี่ย
ครับครู <laughs> ผมทำอะไรผิดเหรอครับ
คุณพ่อคุณแม่คะเราทำสิ่งนี้เพื่อลูกของเรานะคะให้ความร่วมมือนิดนึงค่ะ
ครับ
นี่ค่ะต้องอย่างนี้ค่ะ ค่อยๆนะคะ
อ๋อ
ดันเข้ามาค่ะเข้ามาอีกค่ะ โทษนะคะ ค่อยๆนะคะ เข้าไปอีกค่ะเข้าไปอีกเข้าไปอีกค่ะคุณพ่อเข้าไปอีกค่ะ เข้าไปอีกค่ะโอ๊ยอุ๊ย เป็นอะไรคะ
ฉันรู้สึกคลื่นไส้ค่ะขอตัวก่อนนะคะ
ค่ะ อุ๊ย คู่อื่นทำต่อไปเลยนะคะทำดีแล้วทำต่อไปเลยนะคะ
ภรรยาแพ้ท้องนะครับ
ถ้าหากคืนนั้น เธอหากคืนนั้นเป็นเพียงแค่ฝัน ละมา แล้วทำไมภาพเธอเป็นสิ่งเดียวที่ชัดเจนภาพที่กอดเธอซ้ำๆภาพที่จูบเธอย้ำๆทุกสิ่งที่ฉันทำจากหัวใจ เธอหากคืนนั้นเป็นเพียงแค่ฝัน จริงๆฉันจะยอมหลับไปโดยไม่ตื่นเพราะหัวใจบอกซ้ำ